สวดมนต์เป็นประจำทุกวันบูชาพระรัตนตรยัยอระหังสัมมาสัมพุทโตภะควาพุทธังภะควันตังอาภิวาเทมิสวาคาโตภะควะตาธรมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวาคสังโฆสังฆนะมามิ न मोतसा भखवतो आहतो सामो भखवत आ रहातो सामोस भखवतो आहातो सम्भ เอเตเปโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตโตปุริสธรรมสาลาธิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโม

sa mi chi pa ti pa to sa va sangko ya ti thang cha li pu li sa yu pu li sa, -sa, -sa u e sa pa to sa va sangko a unayo pa unayo tha gi nayo an cha li ga la ke tang คาถาพาหุงมหากาพุทธชยมงคลคา,า,าถาพาหุงสาหาสามาพินิมนิตาสาวัานตังชีเมฆลังอุทิตโคลา,สาเสนามางคานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวาทุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกามพิยุทธิชิตาสภาระติงโคลัมปะนาละวกรมะคามาทะทะยะขังขันติสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโดตันเตชะสาวตุเตชยมังคัลานี นาลาคิลิงคาชาวาลังอาติมัจัปปูตังทาวาคิจักกมามสนีวาสุทาลุนันตังเมตตมูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวาตุเตชยมังคลานิ อุกิต,ตาขัดขะมติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคูลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตามนโนชิตวามุนินโทตทันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานี กตวานะกัตถามุทะลังอิวะคาพินิยาจินจายะทุกขาวจันังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภวตุเตชยมังกลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตามะนังอาทิอันทาภูตังปัญญาปฏิปัจลิตชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาทุเตชยมังคลานิ นันโทปนันธาพุชชังวิพุธังมหิตทิงปุตเตณะเถระพุชเคกเณรถามปยันโตอิทูปเทสะวิชินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิผู้ชเคนะสุทธาหัตถังพรม,มังวิสุทธิชุติมิตรทิพกา,าทิพานังญาณะเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา,าวาตุเตชยมังกลลานิ เอตาปิพุทธะชยมังคละอัตถคถา,า,ายโยวาจนโนทินาทิเนสละเตมาตัม,ตมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัจวานิโมขังสุข,ขังอธิกะเมยยะนโลสปัญโย มหาการุณิกนาโถิตายาสัพพานินางปูเลตวะปาลมีสัพพาโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหหิชยสุชยมังคเล อาพลาชิตาปัลลังเกสีเสปะทาวิโปกะเลอาภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนักตังสุมังคลังสุภาภะตังสุหุตตังสุขะโนสุโมหโตจะสุยิทธังพรมมะจาริสุปะทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขินังปะทาขินัง มโนกรรมังบาลิคีเตปทฏคินาปทฏคินาปัฏฐคินานิกตะวานะลาพันตาเถปทฏคิเมภาวันตุสาพมังคาังลาคันตุสาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคาังลาคันตุสาพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสทิภาวันตุเต ภาวันตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสภพสังฆานุภาเวนัสทาโสธีภาวันตุเตคาถาแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโลโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอัตานางปาริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทินสาธุสาธุแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันแลกกันเลยอัพยาปัช,ชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานางปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่เมตตาพิเศษสับเพสัตตาสธาหนตุอเวลาสุขะชีวิโนโ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อก,กันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพยอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกระตังปุญ,ญงพลังไมหังสเพภาคีภาวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าแล้วได้บำเพ็ญแล้วนั้นนั้นเทินสาธุสาธุบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทงเมมาตาปิตุนางโหนตูสุกิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยาตินังโหนตูสุกิตาโหนตูยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมคูรูปัจชายาจริยานางโหนตูสุกิตาโหนตูคูรูปัจชายาจริยา ขอ <ersch> ส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูประชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทังสัพพะเทวตานังโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทังสัพพะเปตานังโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปตทั้งหลายขอให้เปตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพาเวรีนางโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพาสัตตานางโหนตูสุกิตาโหนตูสัเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสาเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหาการหรือพุทธชัยยมงคนคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือกู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมาด้วยการกระทําปฏิหารบทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระง,งับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่6สําหรับเอาชนะการโต้อตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนาบทที่7สําหรับเอาชนะเล่เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์บทที่8สําหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนายานสาธุสาธุส,ธสวดบทพระคาถาชินะบัญชรของสมเด็จพระพุทธ,ธาจยา์โตพมรังสีวัดละคังโคสิตาลาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะการโมระเพปุตตังธนการโมระเพธนังอธิกายเยกายะยะยะเทวานังพิยตังสุตวายติปิโสภะคะวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโมลรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวานังจตุสัจจาสภังลสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกะลาทยโยพุทธาอัถวีสตินายกาสภีปิตตาไมหังมัตเเกเ,เตมุนิสลาสีเสวิีโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลเจเนสังโคปดีโตไมหังอุเลสภะคุณากะโลอาทเยเมอนุรุตโธ,ธาสาลีปุตโตจัทถากิเนโคนัญโยปิภาคัสมิงโมคลานโนจายวามาเก ทักชินสาวเน,วนมัยหังอาสุงานันทาลาหุโลกสัสโพจามหานามโอุปาสุวามาโสตะเกเคสันเตปิติภาคัสมิงสุรโย,ยวะปภังคโล,ลนิเซโนสิริสัมปันโนสโสพิโตมุนิปุงเขวโบกุม,มาลาคัสโพเทโลมหิสิจิตตาวาทโกโสมัยหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณากโลอุณโนวังคุลิมาโลาจ้าอุปาลีนันทาสีวลีเทลาปัญจายเมชาตานาลาเตติละกามะมะ เศสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลัสาชาวันตาสิลเตเชนะอังคามังเชสุสันติตาพระตนะปุรโตอาสิทากินเมตตาสุตะกังเทชะกังปัจโตอาสีวามีอังคุลิมาลักังขันธโมลาปลิตันจ่าอาตานาติยาสุตะกังอากาเสชาฐนังอาสิเสสษฐีป agara สันติตาชินานานาวาลาสังยุตตาสัตตป agara ลังกาตาวาตาปิตาทิสัญชะตาภัยละจตุปัตถวา อาเสสาวินิยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวะ,ะตะโตเมสกิเจนะสตา,า,าสัมพุทธปัญชเชลชินะปัญชาลามะชัมหิวิหะลังตังมหิทะเลสัทธาบาลินตุมังสเพเ,เตมหาปุริสาสภาอิเจวามันโตสุกุโตสุลโคชินาะนุภาเวนะชิตุปัทวโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตลา ο, ตนตลโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามีชินะปัญชเชลติ คาถาชินนาบัญชรแบบยอ่อชินนาปัญชลาปริตังมังลักขาตุสัพพทาชินนาปัญชลาปริตังมังลักขาตุสัพพทาชินนาปัญชลาปลริตังมังลักขาตุสัพพทาสาธุสาธุคาถาบูชาพระศีวลีพระอหรหันตผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีวลีจามหาเถโลเทวตานะระปุชิโตโสโลหปัจจายาทิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีจามหาเถโลยักข์าเทวาภิปูโตโสโลหปัจจายาทิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคูนางเอตังโสธิลาพังพระวันตุเม สีวลีจามหาเถโลเทวตาราปุชิโตโสระโหปจยาธิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีจามหาเถโลยักขาเทวาพิปุโตโสระโหปัจยาธิมีอังวันธามิตังสธาสีวล e so ีเถราคูนางเอตังโสติลาพังหะวันตุเมสีวลีจามหาเถโลเทวตาราปุชิโตโสระโหปัจยาธิมีอังวันธามิตังสธาสีวล ah ีจามหาเถโลยักขาเทวาพิปุโตโสระโหปัจจยาธิมีอังวันธามิตังสธา สีวลีเถละคู่นางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาทำอะไรก็สมความบรรนาทำอะไรก็สำเร็จทุกการสาธุสาธุคาถาหัวใจพระรีวล <pie> ีนชาลีต <jin> ินาชาลีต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 ิ นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะชาหมายถึงการขนขวายในเรื่องของการงานการขยันมั่นเพียรลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทิจริตไม่ทําให้ผู้อื่นเดือดร้อนติว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นสาธุสาธุคาถา,าบูชาพระปจเจกับพุทธเจ้าพระ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธามาอุนะโมพุทธายาวิลาทะโยวิลาโกนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิไลทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหม เวลาทายโยเวลาโคน่ายังเวลาหิงสาวิวลาทาสีเวลาทาสาวิวลาอิตโยพุทธสามมานิมามะพุทธสาวสวะหมเวลาทายโยเวลาโคน่ายังเวลาหิงสาวิลาทาสีวิวลาทาสาวิวลาอิตโยพุทธสามมานิมามะพุทธสาวสวะหววม,าม,ามาาสาธุสาธุคาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดชะให้จังหวัดปัตตานีให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะพัะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพคะวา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  นะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควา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 ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกลวยชูตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะโมตัสสะะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนพคะวะโตสาวกะสังโคสังฆังนะมามิอิติสุขโตชูตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุคโตชูตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพหมมามะอะอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิอิติสุคโตชูตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพหมมามะอะอุอย่าอดอย่ายาอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครสรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะราหะโตาสัมมาสัมพุทธัสสะกายนณวาจายะวเจตาสาไมเหสักข,ขายะเทวตายะอภ,ภิปา,าริตัง อิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากัลังปูชามีหังยาวะชีวันจะสุกรรมิโกสุขาปฏิทายะกาเยนะวาจายะวเจตสามมเหสักขายะเทวตายะอภิปาริตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากัลังปูชามีหังยาวะชีวันจะสุกรรมิโกสุขาปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามีหังยาวะชีวันจะสุกามิโกสุขาปฏิทายะให้แขวงวกลางให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขหายเจ็บหายป่วยหายไข้ค้าขายสิ่งใดก็ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวโกโกมลพัทแพทประจำองค์พระพุทธเจ้านะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนโมชีวโกศิลสาอาหังการุณิโกสภพสตานังโอสตาธิพามันตังปราภาโสสุริยาจันทังโกมลพัชโยปกาเสสิวันธามิปันฑิตโตสมิทัสโวอโลคาสุมนาโหมิโอมนโมชีวโกศิลสาอาหังการุณิโกสภพสตานังโอสตาธิพามันตังปราภาโสสุริยาจันทังโกมลพัตโยปกาเสสิวันธามิปันธิโตสมิทัสโวอโลคาสุมนาโหมิ โอมโมชีวโกสิลสังกรลุนิโกสภัสาตานังโอสถาจิพามันตังประภาโศส,สุริยาจันทังโกมลรพัจโจปะกาเสสิวันธามิปันฑิโตโสมิทสโสวะโลคาสุมนาโหมิโอมณมชีวะกะโกมลรพัจโจบูชายะโอมณมชีวะกะโกมลรพัตโจบูชายะโอมณมชีวกะโกมลรพัจโจบูชายะสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยหายไข้สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยมนะโมตัสสะะคะวะโตอาราาโตมมตะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัโมไต่ซื้อไต่ปุยเกิวเข้ากิวหลังควงไตเร่งกำควงสืออินพอสักนัโมตไต่ซื้อไตปุยเกิวเข้ากิวหลังควงไตเร่งกำควงสืออินพอสักนัโม่ไต่ซื้อไตปุยกิวเข้ากิวหลังควงไตเร่งกำควงสื่ออินพอสักสาธุสาธุคาถาบูชาพระพิคเนตเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมสีคเนสายานามาฮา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 โอมสีคเนสายานามาาโอมสีคเนสายานามาฮาโอมสีคเนสายานามาาโอมสีคเนสายานามาฮาโอมสีคเนสายานามาาโอมสีคเนสายานามาฮาสาธุสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลานะโมตัสสะพคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสัสสะ อิติปิโสภะควายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมลนังสุขังอารหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจาตุม,มหราชิกายขะพันตาภัตปูริโตเวสปุษาพุทธัทธงอะรหังพุทโธาทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายยะมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมลนังสุขังอลหังสุขโตนะโมพุท an ah ธายะท้าเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายคภาพันตาพัตภูริโตเวสาปุษาพุทธังอลหังพุทโธท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายยะมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมลนังสุขังอลหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายคภาพันตาพัตภูริโตเวสาปุษาพุทธังอลหังพุทโธท้าเวสุวรรณโน นะโมพุทธายะให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขมีโชคลาบมีขุมทรัพย์มากมายสาธุสาธุคา,าถาบูชาหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะพคะวะโตอะราโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพคะวะโตอะราโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะราโตสัมมาสัมพุทธะสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพโสคุณวิพาสัมปตโตนารุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพโสคุณวิพาสัมปตโตนรุตโมมหาลาพังสภสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพโสคุณวิพาสัมปตโตนรุตโมมหาลาพังสภสิทธิพระวันตุเม ขอโชคลาภและการทำมาหากินให้ร่ำรวยเฮงเงสาธุสาธุาธรวยรวยรวยจบการสวดมนต์ประจำวันขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุสวดมนต์เป็นประจำทุกวันเกิดสิริมงคลสุขก,กายสบายใจ มีโชคมีลาสาธุสาธุ